เนี่ยวันนี้เรา ซ่อมอ่างนะครับ อาการ น้ำรั่ว ลงฝ้าชั้นล่างนะครับนี่เราทำการเจาะผนังนะครับตัวนี้อ่างนี่ รื้อไม่ได้นะครับนี่ เพราะว่าทำการฝังขอบนะครับ ใส่ปูนตรง แนวขอบเวลารื้อก็ ยกขึ้นไม่ได้ครับแล้วอ่างติดตั้งแบบติดพื้นนะครับนี่ ตัวนี้ วิเคราะห์เบื้องต้น ว่าสะดืออ่างชำรุดรั่วนะครับแต่ทีนี้ ผลปรากฏว่าเจาะออกมาแล้วไม่ใช่นะครับนี่ครับตัวนี้ ตัวก๊อกน้ำดีนะครับชำรุดนะครับ สายน้ำดีแตกนะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้มันจะเป็น มีตัวเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับตัวนี้เป็นวาล์ว น้ำร้อนน้ำเย็น แล้วก็ ตัวเปลี่ยนทิศทางน้ำ อยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งของอ่างครับ ตัวนี้ น้ำที่ย้อนมาก็จะออกหัวสเปานะครับ มันแตก นะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนชุดสะดือเนี่ยตัวนี้เป็นแบบ ต่อตรง ไม่ได้ใช้ท่อแฟลกนะครับ ตัวนี้เวลาที่แก้ไขหรือเปลี่ยนก็ จะทำยากครับเนี่ย นี่ต่อตรงตัวนี้เป็น สะดือแบบ stop and go นะครับ แล้วก็ตัว เปลี่ยนทิศทางน้ำอยู่ด้านในนู่นนะครับอยู่อีกมุมหนึ่ง นี่คือใต้อ่างครับ ตัวนี้สะดือเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปสะดือไม่ได้เสียครับ แต่ทีนี้ลูกค้าไม่ได้ขัด ตัวผิวให้ดี ก็จะออกเป็นตะกันแบบนี้ถ้าเป็นตะกันแบบนี้ให้ใช้กระดาษทรายนะครับ แล้วก็ ชุบสไลด์มันก็จะ ขัดออกมาก็จะได้ความเงากลับขึ้นมานะครับแต่อย่าปล่อยให้มันเป็นสีดำแบบนี้บางทีมันขัดกลับมาแล้วมันจะไม่ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราต้องแจ้งลูกค้าต่อไปนะครับนี่ว่า หน้างานต้องแก้คนละอย่างนะครับ ตัวนี้เราหน้างานนี้เราต้อง ถึงขั้นต้องแบบรื้อชักโครกออกครับ ไอ้ช่างเรากำลังประกอบตัว อ่างกับไอ้สะดืออ่าง เดี๋ยว ค่อย แก้ไขอีกที